สวัสดีครับ พบกับรายการ
The Peak Review ครับผม
วันนี้ก็มารีวิวเมาส์เหมือนเดิม
กลับมาต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อในใจของผมเลย
เฮ้ย
ก็คือ
ยี่ห้อ
LOGA ครับ กับเจ้าตัวเมาส์ที่ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นกระแสอินฟลูเอนเซอร์หลายท่าน กำลังโปรโมทอย่างหนัก ก็คือเจ้าตัว
อ่า
Kirin Pro Wireless ตัวนี้ครับ นี่ผมส่งให้ดู นี่ คือต้องบอกว่า LOGA เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย
อ่า
ซึ่งผมก็อุดหนุนเขามาหลายอย่างเหมือนกันต้องบอกว่า LOGA เข้าได้นะครับ
อาทิเช่นอะไรบ้างครับที่คุณซื้อมา
แผ่นรองเมาส์แล้วก็มี keycap คีย์บอร์ดที่ผมซื้อของเขามาแต่งสวยดีเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้
อ่า
แต่ก็เนี่ยมาถึงต้องบอกว่าสินค้าล่าสุดละ ก็คือที่กำลังเป็นฮือฮาเนี่ย เจ้าตัว Kirin Pro เนี่ย นี่ คือมันเหมือนเป็น Mouse Wireless ที่แบบทาง LOGA เพิ่งปล่อยออกมา แล้วก็
อ่า
เฮ้ยด้วยราคาที่ค่อนข้างไม่แพงด้วย
2,400ป่ะ
2,490 บาท
อ่า
ซึ่งแบบก็เทียบชั้นกับแบรนด์อื่นๆได้เลยใช่
ได้
แล้วก็เป็นของคนไทยด้วย
อืม
แล้วแบบนี่ผมให้ดูรูปหน้ากล่อง โคตรเท่นี่ข้างหลังข้างๆ นี่เกิดจากการขนส่งนะครับ นี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันก่อนเลยข้างใน ขออนุญาตสลับกล้อง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไอ้เจ้าตัว Kirin Pro โดยอย่างแรกที่เขาให้มาเนี่ยที่เราจะเห็นก็คือนี่เอ้ยนี่เจ๋งเขาให้มา นี่
เขาเรียกว่า
มันคือ feet เมาส์ข้างล่างไว้เปลี่ยนใช่
สำรอง
ซึ่งแบรนด์หลักๆ แบรนด์ใหญ่ๆ ไม่ค่อยมีใครให้มา
อย่าง G Pro ของ
ใช่
Logitech ก็ไม่ได้ให้มา
ใช่ ซึ่งคุณก็ต้องไปหาซื้อเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็มีไอตัว USB ที่ไว้แบบต่อกับสัญญาณเมาส์เพื่อเพิ่มให้แบบระยะทางมันไกลขึ้น
อ่า
แล้วก็สายเอ้ยสายเขาผมว่าโอเคเลยนะ
สาย ผ้าใช่ไหม
ใช่เนี่ยให้ดูใกล้ๆ คือมันเป็นสายผ้าเนี่ยเห็นนะสายถักด้วย ยาวประมาณนึงที่ชอบก็คือนี่ มันมีตัวรัดมาให้เลยเห็นนะ
อ่า
พอเราไม่ใช้แล้วก็ม้วนเก็บได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่าคุณภาพเนี่ย
เขาทำรายละเอียดมาดี
โอเคเลย สีขาว คืออาจจะข้อเสียก็ได้ก็คือมัน
เลอะง่าย
เลอะง่าย ใช่ เวลาเราใช้มันจะเลอะง่าย แล้วก็นี่เป็นหัว Type C ไว้เสียบกับเมาส์ แล้วก็มาถึง พระเอกหลัก เมาส์ครับ
นี่
Kirin Pro
ใครกลัวรู้ก็อาจจะนั่นหน่อย
<laughs> ไม่แต่ว่าข้อดีที่เป็นฮือฮากันก็คือเขาให้ cover มาเปลี่ยนด้วยครับสำหรับคนเป็นโรคกลัวรูนี่ คือคุณสามารถถอดไอ้ตรงเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยวผมแงะให้ดูนี่เห็นนะเขาให้เปลี่ยนได้
ถอดเปลี่ยนได้
คนไม่ชอบรูก็แล้วมันเป็นแม่เหล็กใช้งานง่ายก็คือคุณเสียบเข้าไปก็ติดแม่เหล็ก ปั๊บเรียบร้อย
โอเค ประมาณนี้
ใช่ข้างหน้าก็เป็นนี้รูเสียบ ฟีดเมาส์ข้างล่างนี่ผมโชว์ให้ดูเลย ใหญ่นะผมว่าใหญ่นะเนี่ยทั้งหัวแล้วก็ท้ายเนี่ย
อ่า
ผมว่าโอเคงานเรียบร้อยมันจะเป็น feeling มันจะเป็นแบบ ขาวด้านอะ
อ่า
ขาวด้านแล้วก็มีปุ่ม multifunction ให้2อันแล้วก็ปุ่มปรับ DPI อยู่ข้างบน scroll นี่สวยงามสวยงามเลยผมมองว่าไม่รู้ช่วงนี้บ้าเมาส์สีขาวไปแล้วด้วย
<laughs>
ถือว่าสวยงามมา ตรงนี้ต่อก็สเปคหลักๆของ Kirin Pro เนี่ย
เป็น
คือ
เซนเซอร์เหรอเริ่มที่เซนเซอร์ก่อนไหม
เริ่มที่เซนเซอร์ก่อน
อ่านว่า Pick Art มั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ
คือผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าเราอ่ะไม่ ค่อยได้แบบ เน้นเซนเซอร์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเซนเซอร์ที่มันแตกต่างกันยังไงแต่ว่าเราต้องแบบอ่ะสัมผัสแล้วก็ใช้งานจริง
ลึก ไม่ อ่า ใช่อันนี้คือผมกับปูนลองใช้งานมาแล้ว
ใช่ก็ใช้งานมาได้ประมาณ 2-3 วันนะ
อ่า
ก็เท่าที่ลองดูอ่ะก็สำหรับ DPI เมาส์ตัวเนี้ยสำหรับที่ปรับได้นะต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่ 400 มันจะ
400 ก็มาตรฐานปะก็ไม่น่ามีใครใช้ต่ำกว่า400บ้างเพราะแค่นั้นก็ช้าแล้วนะ
แปลกๆไหมแต่ว่า ก็มาตรฐานทั่วไปก็คือโอเคแล้วก็สูงสุดที่
อ่า
19,000 ซึ่งก็ไม่น่ามีใคร
ใช้ถึง
ใช้ถึงเหมือนกัน ก็โดยรวมโอเคครับส่วนไอ้ที่ผมว่ามันว้าวเลยก็คือแบตเตอรี่
อืม
สมมุติว่าถ้าคุณไม่ใช้ไฟเนี่ย ได้ทั้งหมด 85 ชั่วโมงเลยผมมองว่าโอ้โหเหลือเฟือในการใช้เมาส์
อ่ะ ถ้าคุณเทียบอย่าง Logitech เลยอะอย่าง G Pro Superlight เลยนะตัวแพงเลย5,000ใช้ได้ประมาณ70ชั่วโมง
เดี๋ยวผมเคลียร์กล่อง
อันนี้มากกว่าชั่วโมงหนึ่งเอ้ย10ชั่วโมง
10 ชั่วโมงซึ่งผมมองว่าเอ้ยโอเคคือชาร์จเดือนละไม่ถึง3
อ่า
ครั้งหรอกผมคิดว่านะ
ผมว่าถึงอยู่
ก็อยู่ที่ว่าคุณใช้ไฟหรือเปล่า
อืมใช้หนักแค่ไหน
แล้วก็ มันเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟของไอ้เจ้าตัว LOGA Kirin Pro โอ้ยชื่อก็เนี่ยครับไฟ นี่ เห็นไหม
RGB เป็น RGB
RGB เป็น RGB ขอบๆเส้นๆตรงนี้ผมมองว่าสวยดีอันนี้ผมตั้งไว้ว่าสมมติว่าถ้าเราไม่ใช้งานแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวไฟมันจะดับเห็นไหมแล้วพอแบบผมแตะเซ็นเซอร์ข้างล่างไฟมันจะติดต่อแล้วถ้าคุณใช้รูอ่ะนี่มันจะมีไฟโลก้าข้างในอีกนี่แล้วก็มีตรง
ข้างใน
scrolling mouse ซึ่งไอทาง LOGA เนี่ยผมคิดว่าเขาทำไอ้นี่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะเขาเรียกว่าอะไรอะซอฟต์แวร์มันอะ
อ่า
ซึ่งเราสามารถไปตั้งค่าได้ครับว่าเอ้ยสมมุติเวลาคุณอันนี้ผมตั้งไว้ว่าน่าจะเห็นไฟอยู่นะเดี๋ยวถอดให้ชัดเจนเลย
อ่า
นี่ว่าเฮ้ยนี่มีไฟขึ้นเห็นนะนี่แล้วสมมติผมไม่ใช้งานสักพักหนึ่งเดี๋ยวไฟมันจะดับเอง
อ่า อ่า
แล้วพอผมแบบคลิกนี่ไฟติดซึ่ง คุณสามารถตั้งให้ไฟมันตลอดเวลาได้แล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบก็คือเวลาคุณขยับเมาส์ครับ มันจะไฟมันจะดับแล้วพอคุณไม่ขยับไฟมันจะเปิดซึ่งมันตรงข้ามกับที่เราตั้ง
อืม
ซึ่งผมมองว่าเอ้ยมันสมเหตุสมผล
เปิดไฟตอนเล่น
เพราะว่าคุณจับเมาส์อ่ะคุณไม่ได้มองเห็นอยู่แล้วว่าคุณ
ใช่ไม่
เปิดไฟอ่ะแล้วพอคุณไม่ได้ใช้มามองเปิดไฟอยู่ก็โอเค
เออ สวยงาม
สบายตา ซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นประโยชน์ส่วนข้อเสียของไอ้เจ้า Kirin Pro เนี่ยที่ผมลองใช้มานะคือมันก็ไม่เชิงข้อเสียหรอกเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ไป ก็อย่างแรกเลยคือด้วยทรงมันเป็นทรง balance นี่มันเป็นทรงเมาส์ balance
อ่า
นะซ้ายขวาเท่ากัน ซึ่งทั้งผมกับซาเหตุผลที่เจอเหมือนกันก็คือตูดอ่ะ
ตูด
มันกระดกอ่ะเดี๋ยวผมหยิบอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบให้ก็คือตัว G Pro นะคือเดี๋ยวผมเทียบให้ดูในนี้เลย คือเนี่ยตัว G Pro คุณลองดู G Pro นะกับเนี่ยเห็นว่าตูดมันกระดกมากกว่ากันนี่สับมาเป็นกล้องนี้บ้าง ตูดเอ LOGA เนี่ยมันกระดกสูงกว่า ซึ่งบางคนที่จับเมาส์แบบเต็มมืออาจจะมีปัญหา
อ่า
แต่ถ้าคุณจับเมาส์แบบจิกขึ้นอ่ะก็จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อ่า
ซึ่งผมกับซาเนี่ยเป็นพวกที่จับเมาส์อย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะเป็นความไม่ชินด้วย
อ่า
ใช่ แล้วก็อีกอันนึง
คลิกต้องพูดถึงเรื่องนี้
ไม่ เป็นข้อดีและข้อเสียแล้วกันชอบเป็นความถนัดคลิกของไอ้
อืม
LOGA เนี่ย
มันเขาเรียกว่าไงถ้าเนื้อเขาเรียกสู้ฟันอันนี้ก็สู้นิ้ว
สู้นิ้วมันต้องบอกว่ามันเด้งค่อนข้างที่จะเด้งเลยเนี่ยมันเดี๋ยวผมให้ฟังเสียง นี่ ได้ยินนะ
เราดูฟัง G Pro คือมันสัมผัส feeling การกดมันต่างมากเลย
ใช่ G Pro เนี่ยจะเป็นแนวนุ่ม
แบบรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้กดลงไปเลยอะ
ใช่ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นแนวเด้งสู้ไอ LOGA เนี่ยเด้งสู้อันเนี้ยแนวนุ่ม
อ่า
ซึ่งผมมองว่าก็แล้วแต่คนชอบคือผม
มันก็ดีดีทั้งคู่แหละ
แนะนำเลยนะว่าไอเนี้ยเล่น MOBA โคตรมัน
คือคุณคลิกรัวๆเลย
คลิกแบบแกะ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 ซึ่งปัญหาเมาส์เบิ้ลอะมันมีตัวแก้ ซึ่ง LOGA ออกมามันเป็นเหมือน
ใช่ เขาบอกเป็นระบบไว้กัน double click
มันเหมือนเป็นการ
อ่า
double click อะคือสมมติถ้าคุณเมาส์เบิ้ลอะมันจะไอ้นี่มาไอ้นี่ขึ้นมาเองเลยเหมือนแบบคลิกสองครั้งอะแต่ว่ามันจะมีการว่าเฮ้ยคือครั้งเดียวทั้งที่สวิตช์อะมันเบิ้ล
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าเอ้ยอาจจะผมว่าตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ดี ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ลองเพราะว่ามัน
ยังไม่เบิ้ลเพราะเพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อมายังไม่เบิ้ลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบแป๊บนี่ cover ผมเรียกมันว่า cover แล้วกันนะนี่ cover ที่ทาง LOGA เขาให้มาด้วย คือสำหรับคนที่ไม่ชอบรูนี่สำหรับคนที่ไม่ชอบรูนะเราถอดอันนี้ออกมาแล้วนี่เสียบเข้าไปได้เลยปั๊บเรียบร้อยคุณก็จะได้เมาส์แบบเนียนๆ
อ่า
แล้วก็
ก็ ไม่ค่อยต่างจาก Logitech เท่าไหร่เลย
พอมองเงี้ยอย่างเหมือนอะอย่างเหมือนอะดูดิการวางอาจจะมีแค่แบบปุ่ม
ก็ซื้อมา
DPI ที่มาอยู่ข้างบน ซึ่งปรับง่ายกว่า
ใช่ Logitech อยู่ข้างล่าง
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าพอมันเปลี่ยนอย่างนี้ได้อะมันไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ คือทาง LOGA เนี่ยผมเคยดูเขามีให้เปลี่ยนถึงหลายสีเลย แล้วก็เปลี่ยนยันไอ้
อืม
feet ตรงที่คลิกเนี่ยได้ด้วย
cover ทั้งหมดเลยแหละ
ซึ่งแบบซึ่งราคามันก็อ่ะ 200-300 บาทเท่าที่ผมดูมาซึ่งผมว่ามันก็ทำให้แบบว่าเปลี่ยน
อืม
feeling อ่ะเหมือนได้เมาส์ใหม่อ่ะทำให้แบบอ่ะเบื่อช้าลง
อ่ะ
เบื่อช้าลงซึ่งด้วยเงี้ยครับคุณภาพมันอะ 2,490 บาทผมว่าโอเคเลย
อ่ะเมื่อกี้เราลืมพูดถึงน้ำหนัก
เดี๋ยวเราพูดถึงน้ำหนัก
นี่สำคัญมากน้ำหนักกับตัวเมาส์เดี๋ยวนี้
คือถ้าคุณใส่หน้ากากที่เป็นอันเนี้ยไม่มีรูเนี่ย
ที่ไม่มีรูอ่ะจะอยู่ที่ 80 กรัมจะเท่ากับตัว
80 กรัม
Logitech
G Pro เลย
Pro ธรรมดา
ใช่ G Pro ธรรมดาแต่ว่าถ้าคุณแบบ เป็นพวกบ้าเมาส์สายเบาหวิว
อ่า
คุณใส่หน้ากากที่มีรูมันช่วยขึ้นได้อีกนี่
ลดไป 3 กรัมจะเป็น 77 กรัม
77 กรัมซึ่ง เบากว่า G Pro ครับแต่ยังไม่ถ้าเทียบง่ายๆยังไม่เบาเท่ากับ Superlight แล้วก็เมาส์ไอ้นี่
Superlight อีกตัวหนึ่ง Final Mouse
Final Final Mouse นะมัน
มันไม่มีแบตด้วยแหละ มันเลยเบา
ใช่แต่ด้วยคุณภาพที่ผมมองว่าเอ้ย1แบตเตอรี่อยู่ได้นาน2 feeling การสัมผัสรูปทรงอะไรเนี่ยผมคิดว่า
ถือว่าดี
โอเคเพราะมันเป็นแบบผมเป็นส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบเมาส์ที่เป็นเงาเงาอ่ะ
อ่า
เวลาเหงื่อออกแล้วมันลื่น
อ่า
คือด้านเนี่ยมันโอเคแล้วก็ คลิกอ่ะผมมองว่าโอเคมันแต่คนที่แบบคลิกเมาส์นุ่มๆมาก่อนอย่างซาอย่างเงี้ย
โอเคมัน อ่า
ก็ต้องปรับตัวเพราะอ่ะผมให้ดูว่าไอ้เมาส์เนี่ยคลิกใช้แรงเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าไอ้ตัวนี้นะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคลิกใช้น้ำหนักเยอะสุดแล้วก็มาตัวนี้แล้วก็ไอ้ G Pro เนี่ยเบาแต่พอซามาใช้เนี่ยซาเลยรู้สึกว่ามันเอ้ย
อ่า เบาสุด ต้องกด
หนักมากแต่ผมมาใช้ตัวนี้มาอยู่แล้วมันก็เลยโอเคพอรับได้แต่ว่าแบบด้วยราคากลางๆอะครับเอาผมคิดว่าเมาส์ยุคนี้เมาส์ wireless ยุคนี้นะ
อ่ะตีไป 2,500เลยโอเคเนี่ยราคานี้
ตีไป 2,500 คือด้วยราคากลางๆผมมองว่าน่าสนใจและเป็นแบรนด์คนไทยด้วยประกัน2ปีซึ่งผมมองว่าแล้วก็มีหน้ากากลูกเล่นให้เปลี่ยนเยอะแยะแล้วก็
ใช่ อ่า ใช่
เดี๋ยวเราจะมีไฟ
มีไฟ
RGB เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้เจ้าตัวโปรแกรมของ Kirin Pro Wireless นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดฝาออกเพื่อ ที่จะได้เห็นไฟง่ายๆนี่โดยโปรแกรมนะครับ เวลาเปิดมามันก็จะอยู่หน้า Setting นะ นี่ก็จะเป็น ให้ตั้งพวกโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดสูงสุด 4 โปรไฟล์ นี่เราก็เลือกตามของเราที่ต้องการได้ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ วิธีการตั้งในพวก DPI เนี่ย มันตั้งได้สูงสุดถึง 6 เซตเลย แต่ว่าที่ผมใช้ประจำมันมีแค่ 2 เซต ผมก็เลยตั้งอยู่ที่ประมาณ 2 เซต แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นไฟ DPI ไอ้ตรง scrolling อ่ะมันจะเป็นขึ้นไฟ DPI คราวนี้เราก็ตั้งได้ว่า จะเป็น beep ใช่ไหม มันก็จะแบบลำดับติดๆตรงนี้นี่ลำดับติดๆแต่ผมตั้งเป็นค้างไว้ แล้วก็ ไฟ DPI แล้วก็เลือกเปลี่ยนตามสีได้เลย สมมติผมอยากเปลี่ยนเป็นสีออกชมพูหน่อย นี่มันก็จะเปลี่ยนให้ แล้วสมมติว่า ผมจะปรับเป็นสีเดิมให้เพราะมันจะได้ชัดเจน สมมติผมตั้ง DPI อยู่ที่ 800 ใช่ไหมเนี่ย ผมตั้งเป็นสีออกฟ้าๆอย่างเงี้ย แล้วผมกดสับเป็น DPI 400 ปุ๊บ อ่ะ มันก็เป็นสีแดง มันจะแยกกันนะครับ ก็คือไฟอันเนี้ยเป็น DPI ว่าเราจะตั้งว่า DPI 400 เป็นสีแดง เห็นไหมผมตั้งเป็นสีแดง พอผมเปลี่ยนเป็น 800 มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า มันแยกกัน ส่วนนี้เป็นไฟที่แบบเราไปตั้งทีหลังได้ แล้วก็มีตั้งพวก polling rate ผมก็ตั้งไว้มาตรฐานครับ 1,000 เฮิร์ตซ์ ส่วน LOD ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร ส่วนตรงนี้ก็ตาม setting เดิมมาตรฐานที่เขาให้มาเลยครับ อย่าไปเปลี่ยนเลยเพราะว่าผมว่า ไม่ค่อยมีใครเขาจะเปลี่ยนกันแล้วนะ แล้วก็คือ DPI ครับมันตั้งได้ถึงแบบ6เซตเลยคราวนี้คุณก็แต่หลักๆก็คงไม่ใช้เกิน3นะครับ อีกตรงนี้เป็นตั้ง macro ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว มาถึงตรงนี้ก็คือการ setting ไฟครับตอนแรกที่ผมบอกอะ มาอันนี้ก็เป็นปกติครับจะเป็น streaming standy breathing อันนี้ก็แล้วแต่ LED effect ที่เขาให้มาสีก็เลือกได้แบบ 6.8 ล้านสีประมาณนี้แหละ 68 ล้านสี ก็มาเลือกความสว่าง speed ตรงนี้เนี่ยผมปรับ speed ให้เร็วๆให้ นี่เร็ว เร็วไม่จะเป็น เร็วไป <laughs> ผมคิดว่าผมชอบประมาณ 6 แล้วก็อันนี้ตั้งว่าสมมุติว่าถ้าคุณไม่ใช้ 10 วิอ่ะไฟมันก็จะดับอันนี้แต่อันนี้คือที่ผมเจ๋งที่มาบอกเวลาประหยัดแบต คือผมติ๊กไปว่าอันนี้อันเก่าคือผมไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ก็คือเวลาคุณเลื่อนเมาส์อ่ะไฟมันจะดับ อ่ะสมมติผมติ๊กเปิดปุ๊บ แล้วผม กดเล่นก่อนอ่ะอันนี้คือโชว์ว่าเมาส์ติดนะแล้วพอผมจับเมาส์อย่างเงี้ยแล้วขยับเห็นไหมว่าไฟมันจะดับแต่ว่าตรงนี้มันจะติดนะเพราะว่าโชว์ว่าคุณใช้ DPI อะไรอยู่ แต่ว่าพอผมวางปุ๊บอ่ะไฟดับ พอขยับปุ๊บ นี่เพราะว่าเวลาคุณจับอ่ะคุณไม่เห็นไฟแล้วคุณจะเห็นทันทีก็เอ้ยใช้ไฟ DPI เท่าไหร่อยู่อย่างเงี้ย พอผมหยุดก็ไฟติดก็สำหรับไอ้เจ้าตัวซอฟต์แวร์ของ Kirin Pro Wireless ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ
ก็คราวนี้เราก็มาสรุปโดยรวมของไอ้เจ้าตัว Kirin Pro Wireless ตัวนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นไงความรู้สึกหลังจากใช้ เอาความรู้สึกก่อนดีกว่า เพราะว่า
อ่า
ไอ้พวกข้อมูลเนี่ยมันก็มีคนพูดกันเยอะแยะอยู่แล้ว
ผมว่าเจาะผมขอเจาะสายเกมหน่อยนะคืออันนี้ส่วนตัวนะคือถ้า G Pro ผมรู้สึกว่ามันเล่นเกมยิงดีเพราะว่ามันสัมผัสคลิกเมาส์มันอะ มันจะแบบเบาๆนุ่มๆ
นุ่มแล้วมันเหมือนจะไว
ใช่
กว่าเพราะว่าใช้แรงน้อยกว่า
ใช่เหมือนจะคลิกไวกว่าแต่ถ้าคนเล่น MOBA พวกเกม MOBA เนี่ยผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์เลยผมว่ารู้สึกว่ามันดีกว่า G Pro เลยนะสำหรับที่เอาไปเล่นมาคือเนี้ยคลิกแบบมันมากถ้าคนที่เล่น MOBA น่าจะรู้ดีว่าการคลิกไปจากใน MOBA มันจะคลิกเยอะ
เออ
ประมาณนี้
ก็สำหรับผมที่ใช้เมาส์คลิกหนักมาอยู่แล้ว
อืม
ปรับตัวไม่ค่อยยากครับอันนี้ แล้วก็ด้วยที่ว่า feet มันอะ feet เมาส์ข้างล่างมันอะใหญ่เต็มผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน
อ่า
smooth มันลื่น
มันลื่น
มันลื่นแล้วก็ คือถามว่า ข้อเสียของมันที่ผมเจอคือผมกังวลเรื่องฝุ่นที่จะเข้าไปข้างในมากกว่าเพราะว่าหนึ่งคือ
ใช่อันนี้ต้องพูดด้วย
ด้วยที่มันใช้แรงเยอะอะครับ คือเห็นไหมว่าไอ้รูข้างหน้าที่คลิกเมาส์เนี่ยมันมีค่อนข้างกว้างกว่า
อ่า
G Pro แบบเห็นได้ชัดเลย นี่ คือผมรู้สึกว่ามันกว้างกว่า แล้วก็ มันมีโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าไป แล้วก็ด้วยถ้าคนใช้หน้ากากรูเนี่ย
ใช่ ยิงฝุ่นเขาเยอะเลย
ใช่เพราะว่าสมมติว่าผมให้ดูข้างในมันจะเป็นแบบ แบตเตอรี่เลยอะ
โฟกัส
นี่ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่เลยแล้วก็แบบผม ยังไม่เจอปัญหาเรื่องฝุ่นเท่าไหร่แต่ว่าด้วยที่เขามีระบบที่ผมอ่านมาคือมันกันเมาส์เบิ้ลก็โอเคไปอย่างหนึ่งสมมุติว่าคุณใช้สัก 2-3 อาทิตย์คุณอาจจะเอาแบบเป่าลมไล่ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่าโอเคแล้วก็
หรือบ้านใครมีตู้ไว้นั่นอ่ะ
ตู้กันความชื้นอันเนี้ยเขาแนะนำว่าสำหรับคนที่แบบใช้พวก Mouse Wireless เนี้ย เอาไปเก็บเข้าไปในตู้มันช่วยกันฝุ่นเข้าไปในสวิตช์ได้เพราะว่าอย่างถ้าเราใช้อะครับฝุ่นมันไม่ค่อยจะเข้าอยู่แล้วแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วคุณแบบว่าเปิดห้องแบบไม่ใช่เป็นห้องปิดตายอะฝุ่นมันก็เข้าไปเนี้ยมีปัญหาก็โดยรวม
กันฝุ่น อืม อ่า
2,490 ผมมองว่า
คุ้มนะ
คุ้มแล้วก็ คือสมมุติว่าขยับไปอีกนิดนึง ก็ไม่เยอะนะสำหรับ Mouse Wireless ราคาถูกแล้วคุณอยากได้แบบโอเคที่มันดีขึ้นมาหน่อย
ใช่ ดีเลยแล้วปรับแต่งได้แบบอิสระเลยตัวนี้
อาจจะเป็นแบบคนที่มองว่ามีงบสูงนิดนึงมันเหมาะเป็นตัวเริ่ม
แต่
wireless เลยนะแต่แบบ
เพราะว่าราคากลางเพราะว่ามัน
มันไม่สูงเกินไปอ่ะ
หาร หารครึ่งกับไอตัว Superlight เลยนะ
จิบ เพราะว่า Superlight เนี่ยมันคือ
5,000
ผมมองว่า Superlight คือตัวท็อป
อ่า
ผมไม่ได้พูดถึงแบรนด์อื่นเพราะว่าหนึ่งด้วยส่วนตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้เราเลยไม่กล้าพูดแบบว่าเรามันเป็นตัวท็อปหรือเปล่า
ใช่ มันดีกว่ายังไง
ถ้าอยากให้ลองก็ส่งมาได้
เพราะ ถ้าอยากให้ลองก็ส่งมาได้ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ
<laughs>
มันเป็นตัวที่น่าสนใจ
อืม
ของคนไทยด้วยก็อุดหนุนคนไทยแล้วก็ชื่อมันเท่อะผมไม่รู้ดิ ผมชอบชื่อมันแล้วก็
<laughs> โลก้าคิริน
แล้วก็ไฟ RGB โอเคผมมองว่าไม่เยอะเกินไป
อ่า
ไม่เยอะมันไม่
ไม่ได้แบบว่าสว่างวิบวับ
คือมันไม่มันดูแบบว่าดูเป็นไฟผู้ดีอ่ะ
อ่า
ผมก็คือแบบมันมาแค่ตรงเนี้ยเทๆ
สำหรับใค่รแบบสายพวกแนวแต่งโต๊ะคอมอะไรเงี้ยไปวางไว้มีไฟนิดหน่อย
แต่ ผมว่าโอเคก็ขอฝาก LOGA Kirin Pro ตัวนี้ไว้ด้วยครับถ้าใครที่สนใจนี่เคยคิด
กิน ลูกค้าไม่ ได้จ้างเนี่ยไม่ได้จ้างเนี่ย
ไม่ได้ กูซื้อเองก็เนี่ยกูซื้อเองก็เนี่ยดู LOGA เลยแฟน LOGA ขนาดไหนเนี่ยฮะเนี่ยซื้อเองก็เนี่ย
<laughs>
ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับก็ใครอยากซื้อก็ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างว่ามันมี2สีสีขาวกับสีดำ
อ่า ใช่
แล้วมันก็จะมี cover เปลี่ยนอีกประมาณ4สีมั้งผมจำไม่ได้ประมาณนี้ก็ลองไปเลือกกันดูครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
อืม ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของเราด้วยนะครับก็
ก็เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวถ้าเรามีอะไรมารีวิวอีกก็จะพยายามครับถ้ายังพอมีตังค์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย